Recording in progress.
ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อการโอนของระหว่างคลังนะฮะการโอนสินค้าระหว่างคลัง ในตัวระบบนะครับเราจะมีการแยกเรื่องของ division กับเรื่องของ warehouse ขึ้นมานะครับโดยการที่ระบุว่า ในหนึ่ง division อาจจะมีได้มากกว่าหนึ่ง warehouse นะครับเช่นเดียวกันว่าในหนึ่ง warehouse เนี่ยอาจจะมีในหลายๆ location อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในตรงนี้การโอนสินค้าระหว่างคลังวัตถุประสงค์มันก็คือทำการโยกคลังจากคลังที่หนึ่งไปสู่คลังที่สองนะครับมันไม่ได้โยกแค่ตัวสินค้าเท่านั้นต้นทุนก็จะถูกโยกตามไปด้วยนะครับ วิธีการบันทึกตรงใบโอนสินค้าระหว่างคลังนะฮะ เอ่ออ๋อเดี๋ยวตรงนี้ดูความแตกต่างนิดหนึ่งนะครับ ในตัวโปรแกรมจะมีใบโอนสินค้าระหว่างคลัง ใบส่งของระหว่างสาขาแล้วก็การรับของระหว่างสาขาจะต่างกันนิดนึงนะฮะก็คือตรงการโอนสินค้าระหว่างคลัง โอนต้นทางเท่าไหร่ปลายทางต้องรับต้องรับเท่านั้น นะครับเช่นต้นทางโอนสิบชิ้นปลายทางต้องรับสิบชิ้น แต่การส่งของระหว่างสาขาต้นทางอาจจะส่งสิบชิ้น ตรงปลายทางอาจจะรับเหลือแค่เก้าชิ้นก็ได้อาจจะมีการสูญเสียการสูญหายอะไรเกิดขึ้นนะครับอันนี้จึงเป็นสาเหตุว่าเเราจะมีการแยกหน้าจอกันล้อตามการทำงานจริงนะครับ อ่าโอเค เรามาดูตรงการโอนสินค้าระหว่างคลังนะฮะกดเพิ่มข้อมูลเข้าไปก่อนนะครับ อ่าโอเคเนาะตัวนี้นะครับอยู่ในสาขาเดียวกันนะครับสาขาสำนักงานใหญ่นะฮะคลังกลาง ปลายทางก็เป็นสาขาสำนักงานใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ปลายทางให้รับมาเป็นคลังวัตถุดิบ นะฮะเป็นคนละคลังนะครับตรงนี้เอ่อเราก็เลือกสินค้าขึ้นมานะครับอาทิเช่น ผมจะทำการโอนสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้นะครับ มีไม่เอ่ยมีห้าชิ้นนะโอนสินค้าตัวนี้นะครับจากคลังกลาง อ่าฮะไปสู่คลังวัตถุดิบนะครับโอนจะโอนทั้งหมดสองชิ้น นะครับ โอเค ราคาต่อหน่วยอันนี้ผมผมไม่ใส่แล้วกันนะเป็นศูนย์ไปนะครับตรงนี้รายละเอียดของแถวรายการแล้วก็กรอกรายละเอียดเข้าไปฮะ รายละเอียด นะครับ แถว โอเคมีหลอดไหมถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับโอเคเท่านี้กดบันทึกรายการเข้าไปครับ เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือเป็นการโอนของนะฮะที่ จากคลังของคลังกลางไปสู่คลังวัตถุดิบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับอ๋อเดี๋ยวก่อนผมมา ขอปริ้นเอกสารก่อนแล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นใบโอนนะผมเลือกเข้ามาที่ใบโอนใบนี้ กดพิมพ์เอกสารขึ้นมานะครับ อ่าก็จะให้เห็นว่าตัวนี้นะเป็นใบโอนโอนสินค้าตัวนี้จากสาขานี้คลังนี้นะครับ เข้าสู่สาขานี้คลังนี้นะครับ reference ถึงงานอะไรก็แล้วแต่นะฮะ โอเค เรียบร้อยปุ๊บ อ่ามาดูตรง นี้ครับ ระบบติดตามงานคลังนะครับ ผลที่เกิดขึ้นคือ เราจะเห็นว่ามีตัว สิ่งตัวนี้นะฮะโผล่ขึ้นมาสองแถวละ แถวหนึ่งมีสามชิ้น อีกแถวหนึ่งมีสองชิ้น สิ่งที่แตกต่างกันคืออะไร คือคลังอยู่เป็นคนละคลังตัวนี้นะฮะ อ่าโอเค ระบบจะไปทำการเพิ่มคลังในกรณีที่ไม่มีคลังคลังนั้นขึ้นมาให้ หรือเข้าไปทำการปรับตัวยอดสต็อกให้เข้าสู่คลังอีกคลังหนึ่งอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือในหน้าจอของการโอนสินค้าระหว่างคลังนะครับ